ตามใครสองคนอะ
มึงฟังกูก็คนไหนที่ไม่โดนตามก็มันไปเกียร์แค่นั้นเอง
ไม่เล่นเนี่ย
เอามันไปเกียร์เอามันไปเกียร์เอามันไปเกียร์บอกแล้วนะ
กูกูขอเอามันเป็นเมืองบนเลยเนาะ
ได้จินได้ได้ได้ไปเจอกันอนุญาตแล้วเอาเลย
ประกาศใบแดง
อันนี้ผมฝึกอุ้มเนาะไม่
เออไม่ไม่จินจินฟังกูนะกูกูก็ถือศพไอ้ไอ้เฮียคิมโตอยู่
โอเคพี่โอเคไม่พี่อนุญาตเลยป่ะล่ะ
อนุญาตแล้วกูก็อนุญาตตัวเอง
งานนี้มือโดนปรับ
คินพี่คิน
โดนปรับแน่แน่
กูอะไรพี่มันโดนเราโดนปรับมันก็โดน
พี่คินออกมาพี่คินออกมาพี่
มีมีใครถือว่านอกจากจิน
มานั่งเหลือในเฮียเล่นดีๆไม่เป็นไอ้สัตว์
พ่อกับแม่มันไม่ได้สั่งสอนมาเนาะไอเด็กเฮียนี่
พ่อกับแม่มันเย็ดกันผิดท่าหรือว่าอะไรวะ
เจนเจนน้อง
พ่อไม่สั่งสอนไง
เฮ้ยเฮ้ยกูกูกู
เดี๋ยวบิน
ส่งกูหน่อยเออ
โทษโทษโทษ
ลืมลืม
เฮ้ยพี่พี่พี่ตั้มเคย
กลัวมาจริง
พี่พี่ตั้มเคยเคยเห็นอันนี้ป่ะที่มันเป็นแบบเหมืองอ่ะในเหมืองอ่ะที่ต้องชนเข้าไปแล้วเข้าไปในเหมือง
เออได้
เอาไปได้ไหม
ได้
ครับอนุญาตใช่ไหม
ก็อยู่กับกูหนึ่งตัวด้วย มึงเอาวันนี้ไอ้ใครอยู่บนรถบ้างมึงมึงสวดไอ้เหี้ยกินหน่อยดิไอ้เหี้ยเนี่ย
วันนั้นโดน เอ็ม สิบหกกานะหนีนะพี่อ้วนมา
หนีเลย
มีเอ็ม เค ทู เดี๋ยวกูยิงให้อยู่ไหน
ไม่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 คือ ตอนมันมาเกียนอ่ะเขายังไม่มาเป็นอะไรเลย
เกียร์พี่อ้วนมา
แค่นั้นแหละมันอยากเกียนก็มันเลย
ตอนเราชนะ
ก็มันเออถูกปะล่ะ
ใช่ปะล่ะ
มันคิดไม่ได้มันข้อจาก
ตอนเราโดนมันยังมันมาเรื่อยๆสภามันไม่เป็นไรเลย
ไอ้เหี้ยเขาไม่หยอกเราเราก็หยอกคืน
เออแค่นั้นเอง
หยอกกันไม่ดีใช่ไหม
ไอ้มันจบจบแล้วว่ะจริง
เดี๋ยวก็จบแล้วบอลน้องไม่ต้องห่วงเยอะหรอก
มีใครยิงสภาไหม
มึงมึงอย่าจิตอ่อนได้ไหมกูขอร้องเลยไอ้เหี้ยเอาหน่อย
ไอ้เหี้ยกับแคท
อย่าจิตอ่อนอย่าจิตอ่อน
พี่วันถามว่ามีใครยิงสภาไหม
ใครยิงอะไม่มีหรอกก็บอกไปดิว่าไม่มี มีก็ขอหลักฐานแค่นั้นแหละ
โอ้หมายถึงยิงสภาใช่ปะ
ยิงเปล่า
ไอ้เหี้ยคิม
ไม่ไม่ถ้ายิง
โง่จังวะฮะทำอะไรก็โง่อย่างเงี้ย
ดำอ่ะเดินไปไล่ยิงอ่ะเหมือนจะยิงเรามั้งแต่ยิงไปโดนสภาผู้หญิงหูดำอ่ะ
ตรวจยิงโดนกันเองเปล่า
กูกูสัญญาเลยนะว่า ไก่เอ็มดีตอนนี้กูอาจจะแพ้แต่ว่าถ้าเกิดแก๊งแก๊งแก๊งโตแก๊งอะไรอะ
ผู้หญิง
ไปขึ้นมาใส่กับกูได้นะกูบอกเลย
หัวน้ำตาลอ่ะ
แต่ลืมไปมึงก็คงไม่มีปัญญาหรอกไอ้เหี้ย
อันนี้เรารวมไหนเนี่ยพี่
ไม่เหงอเลย
ไปเรื่อยอ่ะกูไม่มีใครมีใครถือมันอยู่บ้างอ่ะ มีป่ะมีนอกนอกจากจีนกับกูนี่มีป่ะ มีแค่นี้ใช่ป่ะ
ไม่น่ามีอ่ะ
ไอ้จีนอยู่ไหนแล้วอ่ะ แก๊งแก๊งเอาง่ายแก๊งกูมีชื่อในวงการตลอดแก๊งมึงอะใครเขารู้จักไอ้ควาย เป็นแค่แก๊งปลายแถวไอ้เหี้ยอยู่อยู่แก๊งใหญ่แก๊งอะไรก็เลยมาแอคไอ้เหี้ย ทำตัวโง่เป็นวันๆเลยแก๊งมึงเลยแตกไงมึงรู้ตัวไปโต แก๊งมึงอะ กูดูทรงนั้นที่แก๊งมึงแตกแก๊งมึงขายกันเองว่าถ้าถ้าเกิดกูถ้าเกิดให้กูเดานะ ไม่ก็ไม่ก็หัวแก๊งขี้ฉาหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะหิวของอะ เออน่าจะ feel นั้นอะ ที่กูพอเดาออก
ผู้หญิงน่ะที่ยืนรถตำรวจอะเห็นปะน่ะผมแก่อะคนนั้นยิงยิงสภา
พี่ตั้มผมคุยกับสภาแล้วนะพี่เรื่องเขามาป่วน
เขาจะยิงเราแต่ยิงไปโดนสภา
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเตือน
คนไหนนะ
แต่พี่ป่วนเขากลับดู
ตำรวจ
เป็นไรเปล่าวะ
ผมพามันไปแม่น้ำ
ไอ้ที่เราทำไม่เป็นไร
ตำตำรวจมันยิงโดนสภานะคนคนที่ใส่สตุซี่อ่ะผู้หญิงอ่ะ หญิงอ่ะไอ้หัวหัวน้ำตาลอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่หลับแล้วพี่หลับแล้วไม่เป็นไร เขาเขาไม่ปรับ
คนนึงมาชนรถให้หน่อยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โตในวอลมีใคร
ถ้าเขาหาเรายิงผมมีไอ้นี่นะมีย้อนหลัง
ไม่เอาดิไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่อย่าอย่าวันหลังไม่เอาแบบรับมั่วดิไม่เอาบางทีเราไม่ได้ทำจริงนะ
โหลห้าศูนย์ห้าสอง
ไม่เป็นไรพี่คิดว่าน้องเรายิงไงพี่ก็เลยรับแทน ไม่เป็นไรหรอก
ผมอยู่ข้างบนนะข้างบนข้างบนสะพานข้างบน
แต่ตำรวจยิงใช่ป่ะเมื่อกี้
ตำรวจยิงผมมีย้อนหลัง
ถ้าเกิดกูร่วงก็ขับมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่รับไปแล้ว
หมดประโยชน์แล้วมึงอะมีแค่นั้นแหละเป็นแค่เบี้ยในแก๊ง เอ็ม ดี แค่นั้นแหละควายทำไว้
กี่บาทเนี่ยพี่
จริงจังด่ามันได้หรือ ให้ไอ้ขี้ข้า
ข้างบนนะเส้น
วันวันมึงก็นั่นแหละ ดีแล้ว กูอยากรู้ว่าคนคนในแก๊งมึงไปตายไหนหมดวะมึงขอพูดมาได้ปะขอพูดมาได้ปะ โง่เชื่องชิบหายเลยเฮียมึงเป็นหมาแล้วกูสั่งอะไรมึงก็ทำอ่ะ
พูดไอ้สัตว์
โง่ชิบหาย
หลังก็
อยากพูด
มึงมึงเชื่องดีนะเว้ยกูถึงว่าคนในแก๊งมึงหรือหรือว่าอะไรพี่ตอนหรือใครพูดอะไรก็เชื่องไปหมดไอ้เฮียโง่ชิบหาย กูกูพูดมึงยังเชื่อเลยโง่จัดเลย กูไม่อยากรู้หรอกมึงจะเป็นเฮียอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ เฉยๆอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีผลอยู่แล้วตัวมึงไอ้ควาย แก๊งขยะขยะของมึงเก็บไว้ไกลๆส้นตีนกูนะเข้าใจป่ะแก๊งโตของมึง
ลงพี่โฉ
แก๊งโนเนไปแถวคุย
ไปพาวใหม่เลยรถอ่ะ ได้ชนได้ อะไรชนอยู่ อีกเออสวยสวยสวยมาก
แล้วกูทิ้งไอ้โตไปแล้ว
ได้ปะได้ได้ได้
ได้ใช่ป่ะพี่เจน
คือจะด่าผมมาด่าได้นะเว้ยแต่ว่าช่วยดูด้วยว่าใครเลี้ยงก่อนไอ้เหี้ย เล่นเล่นอะตอนผม ตอนผมเล่นมาหรือว่าตอนที่เราเล่นมามันมีที่ไหนขับมาป่วน ขับมานั่งป่วนอีกฝั่งหนึ่งขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยเขาไม่ทำกันนะเว้ย เออ
ชนนี่มึงชนมึงชนรถมันดิใครวะไอ้เหี้ยชนอยู่เอามาดิ
ปล่อยปล่อยพอแล้วคุยคุยกับสภาแล้วบอกว่าเขาจะไม่นี่เรา ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ไอ้จินไอ้จินมึงเอามันไปทิ้งที่ไหนกูมันไปทิ้งตาม
มันไปทิ้ง
แล้วนะ
ไม่ต้องไปชนแล้วกลับมา
waterfall waterfall แม่น้ำ waterfall
คุยกับพี่อ้วนไปแล้วเรื่องเนี้ย
นี่คือสายที่เขียว
ที่ผมเอามันไปทิ้งใส่ทำไปใส่ลิกโอเว่นใส่ไอ้ไอ้ใส่ทิมเบอร์แลนด์ใส่อะไรไปแอคแอค
แต่กูด่ามันยาวเลยนะไอ้คลิปอะ
รวมไหนเนี่ยพี่
รวมที่เดิมดิรวมที่เดิมรวมไหนมึงจะไปไหนอะรวมที่เดิมดิ เออมันเหลือนเองไอ้เหี้ยอยู่ๆมาอะไรของมันก็ไม่รู้มันด่าอะไรผมก็ไม่ได้อะไรหรอกด่ามาก็ด่ากลับแค่นั้นเองแต่มันเลื้อนกันนั่นแหละ <laughs> บ้าดิไอ้เหี้ย แต่เลื้อนก็ไม่ผิดหรอกก็ก็ถูกแล้วเลื้อนมาก็ ก็เต็มบบก็ชนเต็มบบแค่นั้นเองจบชิวๆคิดเยอะไอ้เหี้ย
ถ้ามันมาไหลนี้มันมา overlay ไว้เลยนะเพราะจะได้แบบนิ่งๆไว้อะ
ก็ผมบอกแล้วถ้าเกิดมันทำอย่างเงี้ยกับคนอื่นอะคนอื่นอาจจะไม่สู้แต่ว่ากูอะ กูกู กูได้หมดอยู่แล้วอะ get feel วะแพ้ก็แพ้ก็เข้าใจแต่ว่า ไม่ยอมให้มันไม่ยอมปวดหัวฟรีหรอกถูกปะล่ะ ถ้าเกิดทุกคนเคยดู คนอื่นอ่ะเขาก็อาจจะไม่เอาอะไรเงี้ย แต่ว่าของผมมันไม่เอาหรอกมันปวดประสาทเกิน เราก็อยากให้มันปวดจิตเราแค่นั้นเองคือมันอยากจะ วัดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันอยากจะปวดอะ get feel ปะ เออแค่นั้นมันอาจจะทำกับคนอื่นแบบ แต่เขาไม่อันนั้นไง เออแต่กูก็ไม่ไม่ได้นี่อยู่แล้วไงไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว ขาดใครคนหนึ่งวะ แม็กนี่เบลขับถูกปะ
ใช่
ไอ้บอสขับคันไหนวิชั่น
จ้างพี่เอามันไปทิ้งที่ไหนอ่ะ
<laughs> พี่เอาไปทิ้งเขาใหญ่เลยแหละ
เขาเลย
เขาใหญ่
เขาเลย
แล้วแล้วมันจะโดนพวกพวกซากสัตว์กินไหมอ่ะพี่ไปทิ้ง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันถามว่าศพไปทิ้ง
ไหนอ่ะพี่พี่อ้วนถาม
อะไรนะ ทิ้งเขาอ่ะบนเขาเขาคอเกต
ผมเอาไปทิ้ง
เขาโดดล่มอ่ะเอาง่ายๆตามซอกอ่ะ กูทิ้งจริง
เอามาเดี๋ยวผมบอกเขาเอง
แต่เมื่อกี้คิมโตมันเชื่องนะกูด่ามันแล้วกูเช็คว่ามันฟังกูอยู่หรือเปล่ากูบอกให้มันขอพูดมาดิแล้วมันก็ขอพูดมาแม่งเด็กดีจัดเลย
คิมโตกับตั้มเพื่อนรักกันคิมโตและตั้ม
ไม่เป็นเพื่อนรักหรอกแล้วกูไม่ให้มันด่ากูนะมันด่ากูทีกูปิดเสียงหนีกูไม่ฟังด้วยหรอก กูบอกเลยได้ได้ด่าก็ได้ด่าไปว่ะกูไม่ฟังหรอก
พี่โดนด่ายับ
พี่ปิดเสียงว่าตอนผมเห็นพี่ตากับผมอะผมปิดเลยนะผมไม่ฟังนะ จากใจเลย
ฟัง
ผมเห็นอะ กูปิดกูปิดให้รู้ว่ากูปิดด้วย
แม่งโดนปลานีโม่แทะตายแล้วงั้นไอ้ที่ผมเอาไปทิ้ง
มันแดกด้วยเหรอ แค่แน่กู
ไปทิ้งน้ำอ่ะเพราะว่าเนื่องจากมาใส่หมวกกับหลังไงไม่เห็นแล้วไม่ถูกชะตา
เบอร์เอาใครไป
ไม่รู้ไอ้เหี้ยใส่หมวกกับหลังใส่ผมเฉยไอ้เหี้ยไม่ชอบ
แล้วไม่คนอื่นมึงไม่เอาตัวที่มันอื่นไปต่ออีกวะไอ้เหี้ย
วิ่งไปแล้วไม่มีรถพี่เหี้ยสภาแม่งปืนเป็นกิโลอ่ะผมกับไอ้แป๊ดวิ่งไป
ไม่บอกอ่ะน้องพี่จะได้ยิง
ไอ้พี่ไม่เอา
ไอ้เหี้ยผมวิ่งไปแล้วสภาแม่งปืนอย่างไกลอ่ะ
สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับก็ฝากด้วยนะครับตั้มย้ายมา stream ที่นี่แล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ไหนแล้วมา stream ที่ TikTok แล้วก็ใครที่ยังไม่กดกดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แวะมาลั่นตอนมีลี่อย่างเดียวก็ได้นะครับอย่างน้อยเนาะ ตอนอื่นตอนที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยอาจจะไม่ดูกันไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าตอนมีลั่นกันก็ เชิญชวนมาลำกันได้เสมอฮะ ขึ้นชื่อว่า Diamond Head ก็มีไม่ให้เห็นตลอดครับ อย่างที่ทุกคนเคยเจอกันนั่นแหละ แต่ช่วงนี้อาจจะผ่อนไปบ้างครับ
ใครเอาไปทิ้ง
ฝีมือแม่งลงบ้าง
ตาบอก
ผมผมเนี่ยเราไปทิ้งไก่จินสองสองสองศพอ่ะ
พี่คนบอกให้ไปหามาพี่
ใช่
อ่าได้ก็เดี๋ยวรอรอหน่อยแล้วกันนะ ปล่อยหมอว่ะไม่รู้หรอก แม่งทำแบบนี้แม่งก็สุดท้ายแม่งก็โดนปรับอย่างเดียวเฮียกูเบื่อ แม่งตังค์แม่งก็เยอะ
ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องแล้ว
กลับกลับมาเลยนะเขาเจอศพหมดแล้ว
แล้วก็เอออีกเอออย่างฝากนะครับแฮปปี้คนเลี้ยงหมูเปิดแล้วนะครับ เปิดเปิดจริงแล้วอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับ มือถือนะ มือถือเล่นได้คอมเล่นดีนะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นดีนะครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย วันนี้น่าจะอาจจะเห็นพี่พี่มารีเล่นแล้วเหรอเนาะ น่าจะมีอยู่ พี่คิงก็เพิ่งลงคลิปไปลองไปดูได้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่เติมหมูไม่โตก็ถ้าไม่โตก็ต้องเลี้ยงดีๆดิเก็ตไหม เออ เออแล้วแล้วเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันเลยเออบอสยังไงดี เราเราบังคับลง
เอา อี พี มาให้ผมหน่อยเดี๋ยวอันหนึ่งได้ไหม
หมดแล้ว อี พี กูหมดแล้ว
อ๋อเราไม่มี อี พี แล้วนะ
ไม่มาเอาผมเลยผมมีอยู่
ไหนไหนคนไหน
ตรงรถพี่จินอ่ะ
มีมียันมียัน
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
เอฟซี
ไอ เหมือนมีเรื่องขโมยรถด้วยเหรอเดมอนเฮด หรอ ใคร ใครไปขโมยรถฝั่งตรงข้ามเขาเพิ่งมาแช่งกูเนี่ย
อ๋อก็ก็เขาเอาขับเพื่อนเอาเพื่อนผมไปฝั่งนู้นเนี่ยครับก็ขโมยกลับมาฝั่งนี้ใช่นั่งมาฝั่งนี้ ใช่ครับใช่
เดี๋ยวนี้มีโทษไอ้สัตว์เดี๋ยวดูก่อนว่าจะโทษปรับยังไงดีว่าเดี๋ยวมึงทั้งคู่
พี่ครับ
เดี๋ยวไปคุยหน้าสภาแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
ไอไอเรื่องที่ผมเอาเอารถเข้ามาใช่ไหมครับ
เออเขาเพิ่งมาแจ้งกูเนี่ย
คือเขาคือเขามาปั่นผมใช่ไหมผมก็ขึ้นไปว่าเขาเอาผมไปส่งส่งฝั่งนู้นแล้วผมก็เลยเอารถเข้ามาเลย
เออเออเออเอาเอา เออ ทำเพื่ออะไรเนี่ยมี overlay มันส่งมาทิ้งมาให้กูดิ
ผมไม่มีพี่ผม
เออเอาไม่เป็นไร
แป๊ดอยู่ไหนเพื่อนแป๊ด